สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายศรัณยพงษ์เจียมลิ้ม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับหนึ่งเลขที่สิบเอ็ดโรงเรียนเทพศิรินทร์ขอนแก่น วันนี้จะมานำเสนอเรื่องการสะท้อนกลับหมดของแสง รายวิชาวิทยาศาสตร์ วแหวนสองสามหนึ่งศูนย์สองครูผู้สอน ครูโกศลชูราศีเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
อย่างที่ทราบกันดีว่า หากยิงแสงจากตัวกลางที่มีความหนาแน่นมากไปสู่ตัวกลางที่มีความหนาแน่นน้อย เช่น ยิงแสงจากพลาสติกไปสู่อากาศ จะเกิดการหักเหซึ่งมุมหักเหโตกว่ามุมตกกระทบเสมอดังรูป สำหรับมุมตกกระทบที่ทำให้มุมหักเหเป็นมุม เก้าสิบ องศา มุมตกกระทบนั้นเรียกว่ามุมวิกฤต กรณีที่มุมตกกระทบมีขนาดโตกว่ามุมวิกฤตจะทำให้แสงการสะท้อนกลับเข้ามาภายในตัวกลางแรกทั้งหมด ไม่มีการหักเหออกไปตัวกลางที่สอง เราเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าเป็นปรากฏการณ์สะท้อนกลับหมด
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ